หักเหลี่ยมร้ายซ่อนลายรักบทที่สิบสอง เหตุใดพวกเจ้าลุกล้ำเข้ามาถึงที่นี่ เสียงที่ดังจากด้านหลังนั้นขุ่นมัว แต่หยางซุนหยางออกอาการดีใจจนปิดไม่มิด แน่แล้ว เป็นตาเฒ่าหยวนเฉินหาใช่ใครอื่น อดีตขุนนางหนุ่มขยับจะเอ่ยสิ่งที่ต้องการ แต่ก็ต้องหุบยิ้ม เมื่ออีกฝ่ายไม่มีทีท่าว่าจะจำได้ อาจเพราะเขาแต่งกายพรางตัวเช่นนี้ ที่นี่ไม่มีหมอพิษที่พวกเจ้าตามหา ก็ท่านอย่างไรเล่าขอรับ หยางซุนหยางตอบ อีกฝ่ายย่างสามขุมเข้าหา ท่าทีจริงจัง ครั้นเผชิญหน้ากัน ดวงตาเรียวรีแม้ฝ้าฟางกลับจ้องเขม็ง หยางซุนหยางตั้งสติได้รีบบอก ข้าเองท่านลุง จำข้ามิได้หรือขอรับ ข้าเพิ่งมา ผู้ใดกันเป็นลุงเจ้า จะกล่าวเรียกใครไม่ดูสังขาร เจ้าทั้งพุงพลุ้ยเครายาวกว่าข้า มีหน้ามาเรียกข้าว่าท่านลุง เสียงเกรี้ยวกราดของตาเฒ่ากังวานยิ่งนัก ฉับพลันป่าไม้ที่เคยสงบ ราวเสือซ่อนลายกลับเกิดลมหมุนพายุพัดรุนแรง จนหยางซุนหยางแทบทรงตัวไม่อยู่ ต้องประคองร่างอรชรหลบห่าง ใบไม้แดงร่วงกราวจากต้นลอยเคว้งรวมเป็นกลุ่มใหญ่ ไม่นานลมสงบลงดังเดิม อดีตขุนนางหนุ่มถึงกับถอนใจ เมื่อลมก้าวร้าวนั้นสงบลง พวกเจ้ารุกล้ำที่ของข้า ใส่หัวไปให้หมดทั้งสามคน ตาเฒ่าคำราม ใครใช้ให้เจ้าไล่พวกเขา มู่อิงฟู่ตวาด ทั้งที่ยังกกกอดร่างอวบของสวี่ลี่เอาไว้แนบอก ราวกับจงอางหวงไข่ ดวงตาชนแสงราวกับไฟปะทุจ้องอีกฝ่ายไม่วางตา มันเรื่องของข้าเจ้าอย่ายุ่ง หยวนเฉินละสายตาจากยายเฒ่า หันไปตะคอกใส่หยางซุนหยางอีก ข้าถามอย่าให้ต้องโมโห คือว่าท่านพี่ใจเย็นๆก่อนนะขอรับ พวกเราเพียงแค่อยากมาขอความช่วยเหลือจากท่านหมอพิษหยวนเฉินเท่านั้น ขอท่านได้โปรดเมตตาด้วย ข้าไม่รู้จักเจ้า เหตุใดต้องเมตตา แล้วข้าก็ไม่ใช่หมอพิษ กลับไปเสียก่อนที่จะเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่ หยวนเฉินเอ่ยพลันหรี่ตามองอีกฝ่าย ภายใต้หนวดเคราและรูปลักษณ์แตกต่างจากเดิมอย่างจับสังเกต แต่หยางซุนหยางกลับตีหน้าตาย แล้วโอบเอวหลิวเสียเข้าใกล้ ก่อนจะแนะนำนางต่อตาเฒ่า ข้าคงกลับไปไม่ได้ ภรรยาของข้าโดนพิษร้าย ท่านดูอาการนางสิขอรับ พวกเจ้าดูเหมือนพ่อลูก อย่ามาเล่นเล่ห์กับข้า หยวนเฉินตวาด มองปราชญ์สตรีงามในชุดพลิ้วสีฟ้าอ่อน พลันดวงตาเบิกกว้าง หรือว่าเจ้าคือ สองหนุ่มสาวใจคอไม่ดี เมื่อเห็นท่าทีเหมือนรู้ทันของตาเฒ่า อดีตขุนนางหนุ่มแสร้งกอดนางแน่น เอามืออังหน้าผาก ร่างในอ้อมกอดหันมาวิงวอนอีกครั้ง ท่านพี่ดูสิขอรับ ภรรยาข้าโดนพิษสามวันดีสี่วันป่วย ข้าต้องประทังด้วยสมุนไพรขับไล่อาการให้นางจึงดีขึ้น แล้วตอนนี้ดูเหมือนพิษจะตีกลับอีกแล้ว เจ้าอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะทูลหัว ทูลหัวหรือ หลิวเสียทวนคำในใจ แล้วจิกเล็บกับกล้ามแขนแข็งแรงของอีกฝ่าย พึมพำเสียงเบา ข้ายอมให้เจ้าสมอ้างเป็นภรรยาหนนี้หนเดียว ไม่ต้องอายหรอกทูลหัว หยางซุนหยางขยิบตา ก่อนกระซิบชิดริมหูอีกฝ่ายแผ่วเบา ข้าอยากเรียกเจ้าแบบนี้บ่อยๆ ก่อนจะไม่มีโอกาสเรียก หากท่านพี่ผู้นี้ไม่ใยดีพวกเรา หยวนเฉินหรี่ตามองทั้งสองอีกครั้งก่อนจะโพล่งขึ้น สามีแก่ภรรยาสาว ดูแล้วขัดตายิ่งนัก แต่ข้าคุ้นหน้าพวกเจ้าสองคน แต่แม่นางคนนั้นข้าไม่เคยเห็นหน้า ทั้งสองมองตามสายตาตาเฒ่าไปทางสวีลี่ พลันตาเฒ่าก็ชะงัก เมื่อเห็นยายเฒ่าวิปลาส ประคบประหงมร่างอวบที่นั่งทอดอาลัยตายอยากอยู่ห่างๆ เจ้าคิดอ่านสิ่งใดกันยายเฒ่า มันเรื่องของข้าหาใช่เรื่องของเจ้า นางตอบเสียงกร้าว ข้าแค่ถาม เจ้าเห็นหรือไม่ว่าค่ายกลของเจ้าเป็นอย่างไร ยายเฒ่าวิปลาสเพิ่งสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลง ถึงกับผงะ ปล่อยร่างอวบชุดเหลืองอ่อนแหว่งวิ่น ก่อนจะหันไปเผชิญหน้าอีกฝ่าย ดวงตาฝ้าฟางของนางหวาดระแวง สวีลี่ที่เป็นอิสระ ปัดเนื้อตัวไปมาก่อนจะวิ่งเข้าหลบหลังนายน้อยของตน หยางซุนหยางคอยดูสองผู้เฒ่าฟาดฟันกันด้วยคำพูดอยู่เงียบๆ หาทางหนีทีไล่ ผู้ใดใช้ให้เจ้าคลายมนต์ค่ายกลของข้า ฮึตาเฒ่า ข้าต่างหากที่ต้องถามเจ้ามู่อิงฟู่ มู่อิงฟู่หรือ หยางซุนหยางทวนคำครู่หนึ่ง ดวงตาคมพลันเบิกกว้าง เหลียวไปมองยายเฒ่าวิปลาส ราวกับไม่เชื่อสายตา นับว่าสิ่งไม่คาดคิดอีกอย่าง คือนอกจากเขาจะได้พบหมอพิษที่เก่งที่สุดในฉางอันแล้ว ยังได้เจอแม่มดหมอผีที่โด่งดังที่สุดในตำนาน นามมู่อิงฟู่อีกด้วย หยวนเฉินลากยายเฒ่าไปคุยกันอีกทาง ไกลจากที่ทั้งสามรีรออยู่พอควร สายตาตาเฒ่าพิษมองไปยังสตรีร่างอวบชุดเหลืองอ่อนแหว่งวิ่น เห็นท่าทางของนางลนลาน พอประสานตาก็หลบวูบ ยิ่งเกิดความเคลือบแคลง จึงถามย้ำยายเฒ่าเพื่อความแน่ใจ เจ้ามั่นใจหรือว่ามนต์เจ้าคลายเพราะแม่นางคนนั้น มู่อิงฟู่พยักหน้าเบาๆ หาได้มีท่าทางอย่างคนวิปลาส นางแลตามองอีกสองคนข้างกายสุยลี่ แล้วกระซิบบอกตาเฒ่าตามคิด แต่ข้ายังไม่ได้เข้าใกล้แม่นางอีกคนจึงยังไม่แน่ใจนัก หากเจ้าอยากรู้ เช่นนั้นข้าจะรักษานาง เจ้าคิดเห็นเช่นไร ข้าเห็นดี หากเป็นอย่างที่คิดข้าคง ยายเฒ่าวิปลาสดวงตาคลอน้ำตา ก่อนจะจ้องตาขวางไปทางตาเฒ่าพุงพลุ้ยที่ยืนคั่นกลางสตรีสองนาง แต่เจ้าต้องระวังเจ้าหนุ่มนั่นด้วย ข้ารู้ สองเฒ่าพยักหน้ากันเป็นอันตกลง ก่อนที่หยวนเฉินจะเดินมาที่ทั้งสาม และหยุดลงตรงหน้าหลิวเสีย มือหนึ่งจับข้อมือนางแตะจุดชีพจร อีกมือลูบเคราเทาสีหน้าเคร่งขรึม อาการหนัก ท่านพี่ตกลงรักษาภรรยาข้าแล้วใช่หรือไม่ขอรับ หยางซุนหยางพี่นอบพี่เทา สีหน้าดีใจอย่างปิดไม่มิด สีลี่ตั้งตารอฟัง แต่หยวนเฉินไม่ตอบ แต่มีสีหน้าครุ่นคิดจนคนรอฟังถึงกับออกอาการฮึดฮัด นับว่านางอดทนมาก พลังใจแข็งแกร่งไม่แพ้บุรุษเลยทีเดียว แต่พลังกายนางอาจไม่พ้นคืนนี้ ช่วยข้าด้วย ท่านรบกวนท่านช่วยข้าด้วย หลิวเสียวิงวอนน้ำตาปริ่ม ช่วยให้ข้ามีชีวิตอยู่ ข้ายังไม่อยากตาย ข้าอยากกลับไปหาท่านพ่อท่านย่า พวกท่านมีข้าคนเดียวที่จะฝากผีฝากไข้ โถนายน้อยของบ่าว สุยลี่อุทานน้ำตาปริ่ม มืออวบจับสองแขนยายเฒ่าวิปลาส โดยไม่นึกรังเกียจ เหมือนเคยทั้งวิงวอนขอร้อง ท่านแม่ ช่วยขอร้องท่านหมอช่วยนายน้อยข้าด้วยเถอะ ข้าขอร้อง ใจเย็นๆก่อนลูกแม่ ที่ว่าพลังกายอาจไม่พ้นคืนนี้ หมายความว่าอย่างไรหรือท่านพี่ หยางซุนหยางโพล่งถาม แต่ไม่ทันได้คำตอบ หลิวเสียก็ซวนเซล้มลงหมดสติ คุณหนู สุยลี่ร้องลั่น ร่างอวบอัดชุดเหลืองแหว่งวิ่น ถลาเข้าช้อนร่างนายน้อยจนล้มลงด้วยกัน นางยกศีรษะอีกฝ่ายหนุนบนตัก สองมือนวดเฟ้นปลายนิ้วเรียวซีดไปด้วย อยู่กับข้าก่อนคุณหนู ข้าไม่มีใครแล้ว ถ้าหากคุณหนูไม่กลับไป นายท่านกับท่านย่าจะเสียใจสักเพียงใด อดีตขุนนางหนุ่มถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงคุกเข่าเคียงข้าง จ้องดวงหน้าซีดเซียว เอื้อมมือไปลูบไล้แก้มนวลด้วยความอ่อนโยน พลันสีซีดจางบนดวงหน้าของคนหมดสติ กลับแดงซ่าน ราวกับโลหิตแล่นพล่านต่อสู้กับอาการป่วยไข้ภายใน หยวนเฉินเห็นถึงกับตาเบิกกว้าง ก่อนจะเอ่ยเสียงเฉียบขาด ใครบอกพวกเจ้าว่านางจะตาย ก็ท่านพี่บอกเมื่อครู่อย่างไรเล่าขอรับ หยางซุนหยางย้อนเสียงเจ็บปวด นางอาจไม่สำคัญสำหรับท่าน แต่นางสำคัญสำหรับข้าและครอบครัวของนาง ข้าก็ยังพูดไม่จบ เฒ่าพิษเว้นระยะก่อนเอ่ยต่อ ข้าเพียงแต่จะบอกพวกเจ้าว่านางอาจไม่พ้นคืนนี้ หยางซุนหยางฟังแล้วทอดถอนใจที่หยวนเฉินพูดเมื่อครู่ ไม่ต่างจากที่ได้ยินก่อนหน้า ในขณะที่สุยลี่ถึงกับน้ำตาพลูอีกรอบ แล้วคำต่อมาของตาเฒ่ากับราวชุบชีวิตเหี่ยวเฉาของทั้งสองให้ฟื้นคืน หากนางไม่พบข้านางอาจจะตายต่างหากเล่า แล้วเหตุใดเพิ่งบอก ปล่อยให้ข้าใจหายอยู่ได้ สวี่ลี่ปากไว กว่าจะรู้ตัวยกสองมือตะครุบปากตัวเอง หยางซุนหยางกระโจนกอดร่างงองุ้มด้วยความดีใจ ฉับพลันต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อเฒ่าพิษกระซิบข้างหูน้ำเสียงเข็นเขี้ยว ส่วนเจ้าก็ไม่ต้องหลอกข้าให้ลำบากแล้วนายท่าน จะจะเจ้ารู้หรือว่าข้าคือ ข้าอาบน้ำร้อนมาก่อน สภาพเช่นนี้คิดหรือว่าข้าจำไม่ได้ ดูถูกคนอย่างข้ามากเกินไปแล้ว อย่ามัวชักช้าอุ้มนางตามข้ามา หยางซุนหยางยิ้มไม่เต็มหน้า เมื่อหยวนเฉินลูบเคราตัวเองแล้วกระตุกยิ้มจนเครากระดิก ก่อนจะหันหลังเดินนำ สวี่ลี่เงอะงะอยู่ด้านหลัง แต่ก็อดห่วงใยเฒ่าวิปลาสจนต้องร้องเรียก ท่านแม่เร็วๆเข้าสิ พวกเจ้าล่วงหน้าไปก่อนเถอะ แต่ว่าไป ก็ได้ นางตอบรับสีหน้างุนงง แต่ก็หันหลังวิ่งตามทั้งสามหายลับเข้าม่านหมอกไป ยายเฒ่าวิปลาสท่องคาถา พลางวาดมือเหี่ยวย่นขึ้นฟ้าเป็นวงกลม ก่อนจะหงายฝ่ามือเป่ามนต์ ลมหายใจพรั่งพรูกลายเป็นผีเสื้อหลากสีบินว่อน ฉับพลันป่าสีเขียวกลับกลายเป็นแดง ก่อนจะกลายเป็นป่าไผ่ซ้อนทับอีกชั้นหนึ่ง นางกระตุกยิ้มด้วยความพึงพอใจ แต่เพียงแค่หันหลังไม่กี่ก้าว กลับได้ยินเสียงฝีเท้ามาควบใกล้เข้ามา ก่อนจะหยุดลงตามด้วยเสียงพูดของใครบางคน ข้าจำได้ว่าทำเครื่องหมายไว้ว่าเป็นแถวนี้จริงๆขอรับนายท่าน เจ้าบอกว่าป่าเปลี่ยนสีใบไม้แดง แต่นี่มันป่าไผ่หรือไม่ใช่ เสียงทรงพลังถามย้ำ ราวกับสะกดอีกฝ่าย มู่อิงฟู่หันขวับ ดวงตาวาวราวกับสีแดงเพลิง ทันทีที่ได้ยินเสียงคนทั้งสอง นางจิกเล็บยาวเฟื้อยเข้าหากันจนฝ่ามือห้อเลือด แต่ยังคงนิ่งมองอีกฝ่ายผ่านม่านหมอกไป ภาพบุรุษชุดดำสวมหมวกปีกกว้าง มีผ้าปิดบังใบหน้านั่งอยู่ด้านหลังม้าสีดำสนิท วาดปลายดาบวาววับ แนบลำคอบุรุษที่นั่งคุกเข่าก้มหน้าด้านล่าง ข้ารู้ว่าเจ้าต้องหาเจอ ผู้เป็นนายเอ่ยน้ำเสียงเฉียบขาด เราตามกลิ่นพวกมันมาถึงชายป่าแห่งนี้ ข้าคิดว่าไม่น่าพลาด เราต้องหาหมอพิษเจอ เจ้าแน่ใจใช่หรือไม่ว่าข่าวที่ได้ยินมาไม่ผิด ข้ามั่นใจขอรับ ยายเฒ่าถึงกับกัดฟันกรอด ริมฝีปากกระตุกเป็นระยะ ตาฝ้าฟางขุ่นขวางคุโชนไปด้วยไฟแค้นบุรุษบนหลังม้า นางยังจำได้ไม่ลืม คนชุดดำผู้เป็นนาย คือคนที่ชั่วชีวิตนางไม่มีวันลืม เพราะนางเคืองแค้นมันผู้นั้น หาตัวให้เจอ พวกมันต้องอยู่แถวนี้เป็นแน่ ข้านึกไว้ไม่ผิดว่าจะต้องได้เจอหมอพิษ ก่อนที่นายข้าจะตามมาสมทบ ขอรับ แต่ข้าเกรงว่าเราจะหาไม่เจอเพราะว่า สามหาว เจ้าอย่าคิดล้อข้าเล่น ไม่มีคำว่าไม่ได้ มิเช่นนั้นหัวของเจ้าทั้งสองต้องหลุดจากบ่า อย่าลืมว่าข้าพูดคำไหนต้องเป็นคำนั้น หาไม่ได้ ข้าไม่กล้าล้อเล่นหรอกขอรับ อีกฝ่ายตัวสั่นงันงกตอบ ข้าให้โอกาสพวกเจ้าสามวัน หาตัวพวกมันให้เจอ ข้าต้องได้ของที่ตาเฒ่านั่นครอบครองอยู่ หาไม่แล้วสถานะนายข้าต้องสั่นคลอน เข้าใจหรือไม่ ขอรับ ทันทีที่สิ้นเสียงตอบ ฝีเท้าม้าหนักหน่วงก็ห่างออกไป หนึ่งในสองที่ได้รับคำสั่งก็พรูลมหายใจโล่งอก ก่อนจะพากันเดินสำรวจรอบบริเวณ ข้าเห็นกับตาว่าใช่ที่นี่จริงๆ พวกมันเข้ามาที่นี่ข้าจำไม่ผิดแน่ เจ้าดูนี่สิ นี่มันสัญลักษณ์ที่เจ้าทำทิ้งไว้นี่ อีกฝ่ายถามกลับ และได้คำตอบเพียงพยักหน้า หรือว่าเวทมนต์บังตา เจ้าก็รู้ว่านายท่านให้พวกเราควานหาตัวผู้ใด เป็นไปได้ แต่เราคงต้องหาทางฝ่าเข้าไป คิดจะฝ่าค่ายกลของข้าเช่นนั้นหรือ ข้ามศพข้าไปก่อนเถอะ ยายเฒ่าวิปลาสพูดจบกระตุกยิ้มร้าย ดวงตาวาววับจับจ้องทั้งสองไม่กระพริบตา ไม้เท้าในมือถูกโยนออกไป กายร่างเป็นหมีดำมหึมาตัวใหญ่ ก่อนจะร่ายมนต์ดำกำกับแล้วออกคำสั่ง จัดการพวกมัน พอสิ้นคำสั่ง หมีดำตัวเขื่องก็คำรามลั่น ก่อนจะลับหายไป หยางซุนหยางแบกเครื่องหลัง เป็นร่างอรชรในชุดสตรี เดินข้ามเขากว่าสองชั่วยามโดยไม่หยุดพัก สวีลี่ที่เดินระวังหลัง ลอบมองทั้งสองด้วยความเป็นห่วง เห็นถึงความมุ่งมั่นที่อีกฝ่ายมีต่อนายน้อยของตน ก็ลอบพรูลมหายใจ หากนางไม่ออกอุบาย อีกฝ่ายอาจเดินจนหมดแรง ข้าเหนื่อยเหลือเกิน พวกท่านหยุดพักก่อนได้หรือไม่ นางเดินพลางบ่นไปจนหยวนเฉินที่เดินนำต้องหยุดตาม หากไม่ไหวเจ้าก็รอแถวนี้ เช่นนั้นไม่ได้ ข้าต้องตามนายข้า ถ้าเช่นนั้นก็หยุดบ่น เฒ่าพิษบุ้ยปากให้นาง มองไปทางอดีตขุนนางหนุ่มที่เดินนำไปก่อนแล้วเอ่ย ดูตาเฒ่านั่นสิ พุงพุ้ยขนาดนั้นยังไม่บ่นสักคำ แล้วเจ้าเล่า ก็นั่นมันไม่ใช่ตาเฒ่า เอ้ย นางปากไวพลันนึกได้รีบเก็บคำ เดินต่อแต่ละล้าละลัง เมื่อเห็นมู่อิงฟู่เดินรั้งท้ายอยู่ไม่ไกล ท่านแม่ ท่านแม่เดินไหวหรือไม่ เจ้าไม่ต้องห่วงนางหรอกนะ ห่วงแต่ตัวเจ้าเองเถอะ หยวนเฉินเอ่ยพลางส่ายหน้า พอคล้อยหลังก็กระตุกยิ้มขบขัน ก่อนจะแกว่งไม้เท้าถากทาง ก้าวนำพลางบ่น เจ้าน่ะ รูปร่างอุ้ยอ้าย เดินก็ชักช้าช่างน่าสังเวชนัก เห็นข้าไม่ต่อปากต่อคำก็คิดจะว่าข้าได้หรือ ข้าอ้วนแล้วอย่างไร เกี่ยวอันใดด้วยเล่า แล้วอีกไกลหรือไม่กว่าจะถึง อีกไม่ถึงชั่วยามแล้ว ตาเฒ่าตอบ ดวงตาขุ่นฝ้าฟางมองท้องฟ้า ตะวันเริ่มคล้อยต่ำให้สีหน้าวิตกกังวล สวีลี่ที่ช่างสังเกตลอบมอง แล้วคิ้วขมวดเอ่ยลอยๆ กว่าจะถึงก็คงมืดพอดี เกิดมืดไปเราไม่หลงป่าหรือ รู้หรือไม่ว่ากำลังพูดอยู่กับใคร นั่นท่านหมอพิษหยวนเฉินเชียวนะหุบปากเสียเถอะเจ้าอ้วน หยางซุนหยางทนไม่ไหวเอ่ยปราม ข้าแบกนายเจ้าไปยังไม่บ่นสักคำ ถ้าเจ้าเหนื่อยก็นั่งพักกับแม่เจ้าก่อนก็แล้วกันค่อยตามไป ข้าปวดหัวเสียงเจ้านัก ก็ได้ก็ได้ไม่เห็นต้องดุเลย ข้าก็เป็นห่วงนายน้อยเหมือนกันนั่นแหละ ห่วงก็ตามมาสิ หยางซุนหยางพูดจบหันหลังเดินนำ ไม่นำพาร่างอวบอัดที่ยืนกระทืบเท้าขัดใจอยู่ด้านหลัง น้อย เจ้าคนจรกล้าดุด่านางต่อหน้าผู้อื่นได้อย่างไร บ่าวร่างอวบมองตามร่างสูงกว่าตนเกือบสองฟุตด้วยความหงุดหงิด คนจรผู้นี้มีรูปร่างสูงใหญ่ปราดเปรียว สง่าผ่าเผยแม้อยู่ในชุดมอมแมม ยิ่งตอนนี้ที่แฝงตัวในร่างชรา ก็ยังมิอาจกลบรัศมีได้ ยิ่งแบกน้ำหนักนายตนโดยไม่มีท่าทีรังเกียจเช่นนี้ นางได้แต่กอกตาไปมาแล้วถอนใจ คงคิดว่านางรู้ไม่ทันละสิ ว่าอีกฝ่ายคิดกับนายตนเช่นไร หรือเขาจะรู้ว่าที่แท้คุณหนูของนาง คือโฉมสคราน เป็นไปไม่ได้ นางจะต้องปกป้องคุณหนูและสำนักหลิวซือซือยิ่งชีพ หากผู้ใดล่วงรู้ชีวิตของคุณหนูและความมั่นคงของสำนักอาจจะสั่นคลอน เหตุใดเดินช้านักแม่เดินตามมาทันเจ้าแล้ว ร่างอวบอัดถึงกับสะดุ้ง ดวงหน้างองำค่อยคลายลงและเงียบเสียงโดยพลัน สวี่ลี่เหลียวซ้ายแลขวาก่อนจะหักกิ่งไม้แห้งข้างทาง ทำเป็นไม้เท้าสองอัน หนึ่งอันสำหรับตัวเอง และอีกหนึ่งสำหรับยายเฒ่ามู่อิงฟู่ที่เดินรั้งท้าย เอ้า ข้าให้ ท่านแม่จะได้เดินสบาย ข้าไม่เห็นท่านแม่ถือไม้เท้าติดมาด้วย มันหายไปไหนหรือท่านแม่ ข้าทำหาย ยายเฒ่าตอบอ้ำอึ้ง มือเหี่ยวย่นกำกิ่งไม้แห้งกระทุ้งพื้นดินสองสามครั้ง ก่อนริมฝีปากจะกระตุกยิ้มเอ็นดู อีกมือแตะแขนสวี่ลี่ ประคองตัว ขอบใจเจ้านักลูกแม่ สวี่ลี่ยิ้มรับ พลันรู้สึกประหลาด เมื่ออีกฝ่ายอาทร แค่แตะแขนนางกลับรู้สึกถึงพลังวังชา จากที่เหนื่อยเมื่อยล้ากลับมีแรงขึ้นมาอย่างน่าประหลาด เป็นความรู้สึกแปลกที่เกิดกับนางถึงสองครั้งสองครา เมื่อได้ใกล้ชิดแม่มดในตำนานผู้นี้ เหตุใดพวกเจ้าสองคนจึงชักช้านัก สตรีต่างวัยถึงกับชะงัก หลังจากได้ยินเสียงเรียก มันทั้งกระด้างและออกคำสั่งไกลๆ ยายเฒ่าวิปลาสถึงกับขมวดคิ้วเอ่ยสวนทันควัน ข้าระวังหลังให้พวกเจ้าอยู่ ไม่รู้สิ่งใดก็อย่าพูดมากนะตาเฒ่า สองเฒ่าประสานสายตากัน ราวกับรับรู้ความใน พวกเจ้ารีบตามมาเร็วๆเข้า เราต้องเดินเท้าขึ้นเขาบันไดหยกให้ถึงที่หมายก่อนยามอิ๋ว มิเช่นนั้นกว่าจะเดินลงแอ่งธารหิมะจะค่ำเกินไป แอ่งธารหิมะหรือ หยางซุนหยางและสวี่ลี่อุทานพร้อมกัน เหตุใดต้องไปที่นั่นขอรับ ข้ารู้มาว่าที่นั่นอากาศประหลาด ร้อนสลับเยือกบางครั้งเต็มไปด้วยหาฝน สามฤดูในน้ำเดียว หยวนเฉินกล่าวพลันหยุดกระตุกยิ้มเมื่อสบตาอดีตขุนนางหนุ่ม นายเจ้าต้องอยู่รักษาตัวในนั้นจนกว่าพิษจะถูกขับออกจนหมด ข้านึกว่ามาหาท่านแค่กินยาก็หาย สวี่ลี่ไม่วายถาม แล้วต้องหดคอเพราะได้รับสายตาตำหนิจากตาเฒ่า อย่าถามให้มากความ เราต้องรีบเดินทางก่อนจะค่ำ อีกตั้งเกือบชั่วยาม มันก็ต้องค่ำอยู่แล้วหรือไม่ใช่ ขาข้าคงลากตายก่อน คนที่เรื่องเล็กน้อยยังไม่อาจทน ไหนเลยจะเป็นคนเต็มคน หยวนเฉินเอ่ยลอยๆ แต่กระทบสวี่ลี่เต็มๆ สวี่ลี่หน้าเหยเกโดยพลันแต่กลับได้รับพลังจากยายเฒ่าเพิ่มขึ้นอีกโดยไม่รู้ตัว เพียงแค่อีกฝ่ายแตะแขน ค่อยๆเดินไปเถอะ แม่จะคอยรั้งท้ายเป็นเพื่อนเจ้า สวี่ลี่ชะงัก พลันรู้สึกถึงเลือดลมในกายสูบฉีด พลังวังชาเพิ่มมากขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ราวกับมีพลังพิเศษที่ส่งมาถึง นางเพียงรับสมอ้างตามที่หยางซุนหยางบอก แต่กลับรู้สึกอบอุ่นประหลาด หรือว่าที่จริงแล้ว นางกับแม่มดเฒ่าผู้นี้มีบางสิ่งที่ต้องกัน ใกล้ยามอิ๋วเข้ามาทุกขณะ คณะเดินทางก็มาถึงเชิงเขาบันไดหยก หนึ่งในยอดเขาสูงที่สุดทางทิศตะวันออกของหุบผาป่าสนอมตะ ทางขึ้นเป็นเนินหินลูกมหึมา ไม่มีบันไดเหมือนชื่อ เพราะปริศนาของป่าสนที่ผู้คนล้วนล้มตายหายจากไประหว่างทาง จึงไม่เคยมีผู้ใดได้ออกไปเล่าเรื่องราวที่เคยประสบพบเจอ ทำให้เขาหินแห่งนี้ยังดิบและหาได้มีผู้ใดกล้าเหยียบย่างเข้ามา หยางซุนหยางแบกหลิวเสียขึ้นเนินหินชัน ที่ล้อลมแรงพัดผ่านวูบแล้ววูบเล่าไร้ที่ยึดเหนี่ยว ท่ามกลางความหวาดหวั่นของสวีลี่ที่รั้งท้าย ขนาดนางยังเอาตัวแทบไม่รอด แต่อีกฝ่ายกลับมุ่งมั่นมากกว่า เพื่อจะไปให้ทันเวลา กว่าจะถึงยอดสูงสุดก็ถึงกับหมดแรง เจ้าพักก่อนก็ได้ ตาเฒ่าเอ่ย หยางซุนหยางถอนหายใจเหนื่อยหอบ วางร่างอรชรลงบนพื้นราบใต้ต้นสนขนาดใหญ่ ก่อนที่ตัวเขาจะชะโงกลงไปใต้ชะง่อนผาแห่งนั้น แอ่งน้ำสีเขียวมรกต มีธารน้ำตกขนาดเล็กไหลลงจากหน้าผาอีกด้าน คล้ายภาพวาดของจิตรกรชั้นเอก สวยงามน่าอัศจรรย์ ท่ามกลางหุบเขาหินรอบทิศ หากไม่มีภารกิจพาคุณชายน้อยแห่งหลิวซือซือขึ้นเขามา เขาคงไม่รู้ว่าสถานที่แห่งนี้งดงามเพียงใด งดงามสูงชัน และน่าหวาดหวั่นจนน่าใจหาย เจ้าคงเหนื่อยมากใช่หรือไม่นายท่าน หยางซุนหยางสะดุ้ง เหลือบมองคนยืนเคียงแล้วกระตุกยิ้มมุมปากก่อนตอบ ท่านยังไม่ได้บอกข้าเลยว่ารู้ได้อย่างไรว่าคือข้า ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ มีผู้กล่าวไว้ ตาเฒ่าเอ่ยพลันลูบเคราเบาๆ ดวงตาของเจ้าบ่งบอกว่าคือเจ้า และที่เจ้าดั้นด้นเข้ามาหาข้า เพราะมีจิตปฏิพัทธ์ต่อนาง อดีตขุนนางหนุ่มเตะก้อนหินเล็กๆ มองมันกลิ้งลงไปตามลาดเขาอยู่ถึงกับชะงัก ดวงตาวาววับเหมือนเด็กถูกจับได้ ท่าน ท่านรู้ได้อย่างไร ข้าไม่บอกนางหรอกน่าสบายใจได้ เฒ่าหยวนเฉินกล่าวจบก็หัวเราะ ตบบ่าอดีตขุนนางหนุ่มก่อนเอ่ย พักหายเหนื่อยแล้วเดินทางต่อเถอะ แต่ข้าอยากรู้ หยางซุนหยางเอ่ยตามหลัง เหตุใดจึงต้องมาที่แห่งนี้ ข้านึกว่าท่านจะพานางไปที่ถ้ำน้ำตกซะอีก ที่นั่นไม่มีความปลอดภัยแล้ว มาที่นี่ดีกว่า เพราะเจ้าจะต้องเป็นคนลงไปในแอ่ง ช่วยขับพิษให้นางอีกแรง ข้าหรือขอรับ หยางซุนหยางถามย้ำ เหตุใดไม่ใช่ท่าน หรือให้นางแช่เองเล่า ลำพังนางเองยังแทบหมดพลัง แล้วก็ต้องเป็นเจ้าช่วยเท่านั้น หยวนเฉินเน้นเสียงหนัก แล้วเอ่ยถามสิ่งที่คาใจ แล้วของที่ข้ามอบให้เจ้านำไปให้แม่เจ้าแล้วหรือไม่ นางเป็นเช่นไรบ้างเมื่อเห็นมัน คือ คือว่าข้า อดีตขุนนางหนุ่มถึงกับอึกอัก เมื่อสบสายตาอยากรู้ของผู้อาวุโสกว่า เขานึกหาคำตอบแต่อีกฝ่ายพ่งถามเสียก่อน อย่าบอกนะว่าเจ้ายัง ยังขอรับ หยางซุนหยางก้มหน้ารับคำ เบนสายตาไปทางหุบเหว เมื่อนึกถึงมารดา ที่เขายังไม่รู้ว่าเหตุใดจึงต้องการผ้าโบราณผืนนั้น เพราะแม้แต่จะยนความงามของมัน นางก็หาได้มองเห็นไม่ เจ้าให้ความสำคัญกับแม่นางผู้นี้มากมายจริงๆ ข้าเป็นห่วงนัก ท่านไม่ต้องเป็นห่วง ข้าซ่อนมันไว้อย่างดีในที่ลับตาคน รอจัดการธุระเรื่องอาเซียเสร็จก่อน ข้าจะรีบกลับไปเอามันคืนไปมอบให้ท่านแม่ อย่างที่ท่านต้องการ นั่นหาใช่ความต้องการของข้าไม่ แล้วเหตุใดเล่า หยางซุนหยางถามกลับดวงตาฉายแววขุ่นข้อง เขาต้องการคำตอบ เพราะยังไม่รู้เรื่องราวหนหลังและปะติดปะต่อไม่ถูก เหตุใดข้าก็หารู้ไม่ รู้แต่ว่าข้ามีเรื่องอยากขอร้องเจ้า อย่าให้ผู้ใดล่วงรู้คำขอร้องนี้แม้แต่ผู้หญิงของเจ้า ผู้หญิงของข้าหรือขอรับ ดวงหน้าคมเหลียวมอง แต่นางไม่รู้ว่าข้า รู้ว่านางคือสตรี เช่นนั้นหากนางหายดี เจ้าต้องเอาความดีความชอบนี้ติดตามนางไป และเอาสิ่งที่ข้ามอบให้เจ้าไปมอบให้คนผู้หนึ่ง เจ้าทำได้หรือไม่ ข้าไม่รู้ว่านางจะยอมให้ข้าเป็นผู้คุ้มกันขบวนสินค้าอย่างที่เคยพูดจริงหรือไม่ เช่นนั้นเจ้าก็จงทำให้นางยอม เฒ่าหยวนเฉินกระซิบแต่คล้ายออกคำสั่งในที หากไม่เช่นนั้นมันจะนำอันตรายมาสู่เจ้ากับแม่เจ้า หยางซุนหยางถึงกับผงะ อันตรายจากเหตุใด ในเมื่อเขาไม่เคยมีศัตรู และมารดาของเขาก็เป็นเพียงสตรีจากหมู่บ้านปลายน้ำ ผู้มีหน้าตาอัปลักษณ์ที่รักการทอผ้ายิ่งกว่าอื่นใด ถึงแม้ไม่เข้าใจนัก แต่หยางซุนหยางก็พยักหน้ารับแทนคำตอบ และเขาก็ได้ยินเสียงลมหายใจตาเฒ่าพิษพ่นออกมาหนักหน่วงราวกับโล่งอก จำคำข้าไว้ เจ้าต้องหาทางตามนางเข้าไปในวังให้ได้ หาทางมอบมันให้ผู้มีอำนาจสูงสุดเท่านั้น แล้วคนผู้นั้นคือผู้ใดหรือ ไม่ทันได้คำตอบ หยางซุนหยางกับหยวนเฉินก็หันขวับไปตามเสียงพร้อมกัน หลิวเสียเอนกายลง นอนตะแคงตัวบิดงอไปมา ข้างกายมีสวีลี่ที่ผุดลุกนั่งชันเข่า มองนายน้อยของตนด้วยความตกใจ หยางซุนหยางละความสนใจจากตาเฒ่าพิษทันที กระโดดพรวดเดียวเข้าช้อนร่างนางขึ้นหนุนตัก โอบร่างเย็นชืด เพราะเหน็บหนาวจากลมที่พัดมาเป็นระยะ พันถูสองมือเข้าหากันหลายครั้ง แล้วแนบแก้มเข้ากับสองแก้มนาง เพิ่มความอบอุ่น จนหลิวเสียสงบลง ยายเฒ่าวิปลาสส่งสัญญาณให้ตาเฒ่าเลี่ยงออกมา แล้วลากข้อมือให้เดินไปในที่ลับตา หยวนเฉินงุนงงกับปฏิกิริยาลุกลี้ลุกลน จึงเอ่ยถามด้วยความระแวง มีเรื่องใดหรือยายเฒ่า ย่อมมี มู่อิงฟู่บอกพลางชะเง้อมองทั้งสาม ก่อนจะกระซิบให้ได้ยินแค่สองคน ข้าวางค่ายกลไว้สามชั้น พวกมันคงทำลายไม่ได้ง่ายๆ เจ้ามั่นใจหรือ เดิมทีข้ามั่นใจ แต่พอรู้ว่ามันคือใคร ข้าคิดว่าเราแค่พอประวิงเวลาเท่านั้นแหละ นางเอ่ยน้ำเสียงหนักใจยิ่ง เจ้าจะทำอะไรก็รีบทำเถอะ เช่นนั้นเราคงต้องรีบ หยวนเฉินเอ่ยจบก็กลับไปสมทบทั้งสาม แต่ยายเฒ่ายังรั้งไว้ ระวังตัวด้วย ข้าได้ยินมาว่าพวกมันต้องการตัวเจ้า ข้าหรือ มันเป็นใครกัน มู่อิงฟู่ส่ายหน้า นึกถึงบุรุษบนหลังม้า แม้นางไม่มั่นใจแต่นางจำได้ไม่ลืม ว่าอีกคนที่คุกเข่ารับคำสั่ง หนึ่งในนั้นคือศิษย์พี่ของนาง ข้าจำแววตาเขาได้ เพียงแต่เขาอำพรางใบหน้าไว้ ข้าจึงไม่แน่ใจนัก หากเป็นเขาไม่ใช่แค่เจ้าที่ถูกตามล่า แม้ตัวข้าก็คงไม่ละเว้น พวกนั้นอยากจะให้ข้ากลับไปรับใช้กระมัง แต่ข้าเดาว่าเพราะเจ้ากุมความลับของฝ่ายโน้นไว้ ใช่หรือไม่บอกข้ามา ข้าไม่เคยปิดเจ้าหรอกน่า ตาเฒ่าบอกปัด แต่พอเห็นตาวาวราวแม่เสือก็นึกขยาด ยากลำบากเกินกว่าที่จะตอบ เพราะหากจริงอย่างที่คิด พวกมันต้องมิได้ประสงค์ดีต่อคนผู้หนึ่งเช่นกัน ข้าพร้อมเดินทางต่อแล้ว หยางซุนหยางตะโกนบอก พลางแบกหลิวเสียขึ้นหลัง มีสวี่ลี่คอยประคองด้วยความเป็นห่วง สองเฒ่าเหลียวมองหน้ากัน ต่างฝ่ายต่างเก็บงำคำพูดแล้วตามไปสมทบทันที โปรดติดตามหักเหลี่ยมร้ายซ่อนลายรักได้ใหม่ในบทต่อไปนะคะ หากชื่นชอบ รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ